สัปปุริสทานห้าพร้อมทั้งอานิสงส์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานคือการให้ของคนดีห้าอย่างเหล่านี้คือ หนึ่ง ให้ทานด้วยศรัทธา ความเชื่ออย่างมีเหตุผล สอง ให้ทานด้วยความเคารพ สาม ให้ทานตามกาล สี่ ให้ทานมีจิตอนุเคราะห์ ห้า ให้ทานไม่กระทบตน ไม่กระทบผู้อื่น ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลให้ทานด้วยความเชื่อแล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปงาม น่าดู น่าชม เกิดขึ้นด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามอย่างยิ่ง บุคคลให้ทานด้วยความเคารพแล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเป็นผู้มีรูปงาม น่าดู น่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามอย่างยิ่ง บุคคลให้ทานด้วยความเคารพแล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และเขามีบุตรภรรยาทาสคนรับใช้ หรือกรรมกรก็ตาม บุคคลเหล่านั้นย่อมสนใจฟัง ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตรับรู้คำสั่ง บุคคลให้ทานตามกาลแล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และความต้องการทั้งหลายของเขาที่เกิดขึ้นตามกาลย่อมบริบูรณ์ ส่วนบุคคลให้ทานมีจิตอนุเคราะห์แล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และจิตของเขาย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคในกามคุณห้าอันโอฬาร บุคคลให้ทานไม่กระทบตน ไม่กระทบผู้อื่นแล้ว ในที่ที่ผลแห่งทานนั้นเกิดขึ้นแก่เขา เขาย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก และความล่มจมแห่งโภคะของเขาย่อมไม่มาจากที่ไหนๆ คือจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากทายาทผู้รับมรดก ซึ่งไม่เป็นที่รัก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แลสัปปุริสทานห้าอย่าง